สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับวันนี้ช่องพายบุญครองนะครับ วันนี้นะครับหนุ่มหล่อหนุ่มน้อยของเรานะครับ มาทำกิจกรรมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ มาเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีนะครับ กับน้องโมเมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาครั้งที่สองแล้วนะครับก็เริ่มจะไม่อายกันแล้วนะครับ ก็เริ่มจะสนิทกันแล้วนะครับดูครับ ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับน้องโมเมกับน้องบุญครองนะครับโอ้โห <laughs> สมส่วนกันมากเลยนะครับ บุญครองนะครับเป็นช้างเพศผู้นะครับส่วนน้องโมเมนะครับเป็นช้างเพศเมียนะครับ ถอยถอยเมถอย ถอยไปนู่นเลยไปเมไปไป ถอยไปเมถอยไปเออ คลองถอยไป เมไป ไปเมไปไปคลองไป ไปเมเมไป
ไปฝั่งนู้นเมย์พาน้องไปกินฝั่งนู้นเมย์
เนี่ยนะครับเนี่ยครับเจ้าบุญครองของเรานะครับ <laughs> เล็มหญ้านะครับเล็มหญ้าแล้วก็มีสาวเคลียร์คลอนะครับคลอเคลียร์นะครับ <laughs> ก็ จะอร่อยหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มาจีบสาวนะครับ แล้วก็ได้เล็มหญ้ากับสาวนะครับโอ้โหก็ จะมีความสุขมากเลยนะครับ เหมือนกับเรากินข้าวนะครับเหมือนกับเราดินเนอร์นะครับดินเนอร์นะครับ เวลาเราดินเนอร์กับสาวสาว2 ต่อ 2นะครับมันก็จะมีความสุขนะครับ มันก็จะมีความสุขมากเลยนะครับ นะครับ ทานข้าวไปด้วยนะครับมีสาวอยู่ เคียงข้างด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ <laughs> นะครับ เจ้าบุญครองนะครับ ถอยคลองถอยไปไปทางนู้นไปไหม ไป ไปดินเนอร์ทางนู้นไปสองคนนี่ นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับก็ปล่อยให้น้องช้างนะครับได้ผ่อนคลายได้ relax ไปทานหญ้านะครับ เนี่ยนะครับดูบั้นท้ายนะครับอวบอิ่มทั้งสองนะครับบั้นท้ายนะครับ <laughs> บั้นท้ายน้องโมเมนะครับจะอวบมากกว่านะครับเป็นเพราะเป็นช้างตัวผู้นะครับส่วนบุญครองก็จะหุ่นเพรียวหน่อยนะครับเพราะว่า ช้างตัวผู้นะครับลักษณะโครงสร้างของเขาก็จะ เพรียวนะครับเพรียวสูงนะครับไม่เหมือนกับช้างตัวเมียนะครับช้างตัวเมียก็จะดูอวบอิ่มนะครับจะดู อวบอิ่มมากนะครับ เนี่ยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาดูก้นสวยๆของหนุ่มกับสาวนะครับดูก้นนะครับ <laughs> บุญครองตอนนี้ก็มีความสุขมากนะครับแม่ๆนะครับมีความสุขมากเลยนะครับเพราะว่า ได้พบปะพี่น้องช้างหลายเชือกมากนะครับได้พบปะพี่น้องช้างหลายเชือกนะครับ ทำให้น้องได้มีสังคมกว้างขึ้นนะครับทำให้น้อง ไปไหนมาไหนกับสังคมที่ใหญ่นะครับ เวลาน้องจะ ไปทำอะไรนะครับไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะครับมันก็จะได้ง่ายนะครับ ถ้าน้องไม่มีสังคมนะครับถ้าน้องเป็นช้างดุนะครับถ้าน้องอยู่ตัวคนเดียวนะครับ พ่อควานก็ไม่กล้านะครับจะพาไปไหนนะครับกลัวจะเกิดความเสียหายนะครับ แต่ถ้าเห็นน้องเป็นแบบนี้นะครับดูครับความน่ารักของน้องครับถ้าเห็นน้องนิสัยแบบนี้นะครับ นิสัยแบบดูแล้วน้องมีความสุขนะครับพ่อควานก็มีความมั่นใจนะครับที่จะพาน้องออกงานไปเรื่อยๆนะครับที่จะพาน้องนะครับไปพบปะสังสรรค์คนเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับโอ้ควานก็มีความสุขมากนะครับเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ครับแม่ๆก็น่าจะมีความสุขนะครับเห็นน้องนะครับ ได้มาทำกิจกรรมได้มาเล็มหญ้ากับสาวเนี่ยนะครับเนี่ยนะมีความสุขที่แท้จริงของช้างก็อยู่ตรงนี้นะครับ ความสุขของคนก็อยู่ที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับนี่ครับความสุขของช้างนะครับเนี่ยครับมันบ่งบอกทางสายตาปฏิกิริยาหลายๆอย่างนะครับ ความสุขของช้างนะครับ เนี่ยครับเราสามารถเห็นด้วยตาของเราได้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมาดูได้เลยนะครับเนี่ยนะครับความสุขของช้างครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ใจไหม
ดูครับโมเมครับกินอย่างเดียวแล้วครับ
เมย์อย่าไปกินกล่องแดงนะเมย์
ถ้าเราเอามาเชือกเดียวนะครับเขาก็จะไม่กินนะครับถ้าเอามาเชือกเดียวนะครับ เขาก็จะไม่กินขนาดนี้นะครับแต่อันนี้มาสองเชือกนะครับเขาก็มีความสุขนะครับมีเพื่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามาตัวเดียวน้องบุญครองก็จะไม่กล้ากินอย่างนี้นะครับก็จะ ไม่กล้าเล็มหญ้านะครับเพราะว่ามีความระแวงมีความตื่นเต้นนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนนะครับมีเพื่อนนะครับน้องก็เลยมีความสุขนะครับ สังเกตช้างที่มีความสุขนะครับหูมันจะกระพือเงี้ยครับหูจะกระพือทั้งสองข้างนะครับหางก็จะปัดไปปัดมาเนี่ยครับเนี่ยครับแสดงว่าช้างเนี่ยครับมีลักษณะที่มีความสุขนะครับ เนี่ยครับกระพือหูเนี่ยกระพือหูสองข้างแล้วก็หางก็ปัดไปปัดมาลักษณะนี้ครับ เนี่ยครับคือลักษณะช้างที่มีความสุขช้างไม่มีความระแวงนะครับเป็นช้างที่ มีความสุขเอาง่ายๆนะครับเป็นช้างที่แบบเขารีแลกซ์ตัวเองนะครับคือเขาไม่มีความกดดันนะครับ เขาไม่มีความกดดันหรือไม่มีความเครียดอะไรนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เมย์ก็จะพาพี่พาน้องพาพี่นะครับเดินวนไปวนมานะครับเพราะตอนนี้เรามีหญ้าแค่มีมา เพราะว่าตอนนี้หญ้าของเรามันหมดแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าพนักงานก็ได้ ทำการ ตัดหมดแล้วนะครับไม่มีหญ้าให้น้องเล็มนะครับ <laughs> เนี่ยครับดูแววตาน้องนะครับมีความสุขนะครับ นะครับแววตาน้องนะครับ ก็
ตอนนี้เป็นหนุ่มควงนะครับเมย์นะควง
ตอนนี้เมย์ควงหนุ่มนะครับหนุ่มไม่ได้ควงสาวนะครับตอนนี้สาวควงหนุ่มนะครับ <laughs> เมย์ไปทางนู้นนะไปลูกไปทางนู้นไป ไปเมย์ไปไป ไปเมย์ไปเออถอยเมย์ถอยถอย
ไม่ถอยมากินฝั่งโน้นมากินฝั่งโน้น
พอมานี่กอง นะครับ เนี่ยครับหญ้าที่เหลือก็ มีประมาณนี้แหละครับเพราะว่า
เล่ม
หญ้าเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ตัดไปบางส่วนแล้วนะครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ วันนี้ก็มาดูมุมแคบๆนะครับก็ ไม่เป็นไรนะมุมแคบๆได้แต่มันก็เป็นภาพที่สวยงามครับ <laughs> เป็นภาพที่ชมแล้วมีความสุขนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับความสุขของช้างครับความสุขของคนเลี้ยงช้างนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับเห็นช้างกินอิ่มนะครับเห็นช้างนอนหลับนะครับเห็นช้างมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะครับพอควานนะครับก็ดีใจมากแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับลูกของเรานะครับเป็นลูกของเรา เราก็ดูแลเราก็ เอาใจใส่น้องนะครับ
ดู
เหมือนกับลูกนะครับ
หน่อยสิ
นะครับ <laughs> น้องบุญครองก็เริ่ม
ก็จบหน่อยสิ ฮ่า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  มีอารมณ์แล้ว
น้องบุญครองก็เริ่มแอวสาวแล้วนะครับแอวสาวกำลังจีบกันอยู่ครับตอนนี้กำลังจีบ ดูกำลังจีบด้วยนะ
ขอจุบหน่อยสิ ยัง
ตอนนี้บุญครองกำลังจีบโมเมอยู่นะครับ
ชอบได้แต่อย่ารักรักได้แต่อย่าหลง
ตอนนี้บุญครองก็สัมผัส มันก็เป็นสัญชาตญาณนะครับเป็นสัญชาตญาณของช้างนะครับ ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ช้างเพศผู้กับช้างเพศเมียนะครับถ้าเวลาอยู่ด้วยกันก็จะ มีเซนส์หรือว่ามี ก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ มี รู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึก มีเป็นมันเป็นสัญชาตญาณครับเอาง่ายๆมันเป็นสัญชาตญาณ ตอนนี้เห็นน้องได้กินหญ้านะครับอย่างอร่อยนะครับ โอ้ดูว่า น้องบุญครองนะครับยิ่งดูก็ยิ่งหล่อนะครับเพราะว่าน้องนะครับมีสายตาแววตาที่มีเสน่ห์มากครับน้องบุญครองครับ มีแววตาสายตาที่มีเสน่ห์มากครับแต่น้องไม่ได้มีโอกาสนะครับน้องไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับที่จะได้ออกไปไหนนะครับ น้องไม่ค่อยได้มีโอกาส ให้ แม่ FC ได้รับชมนะครับเพราะว่าน้องขาดโอกาสนะครับ คำว่าขาดโอกาสก็คือขาดโอกาสที่จะมีใครนะครับพาออกไปเดิน พาออกไปให้ FC ได้ชมนะครับเพราะว่าน้องอยู่แต่ที่เดียวๆมาตลอดนะครับ เพราะว่าน้อง อยู่ที่เดียวๆตลอดนะครับทำให้น้องได้ขาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับ แต่ต่อไปนี้ครับ ควานตั้มก็จะพยายามปลุกปั้นน้องนะครับให้น้องเป็น บุญครองที่น่ารักของแม่ๆของผู้ติดตามของเพื่อนของพี่ของน้องนะครับ ให้เข้า กับเพื่อนช้างได้เยอะๆนะครับ ให้เข้ากับเพื่อนช้างได้เยอะๆนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เขามีความสุขนะครับ ดูครับ ความสุขนะครับ ไม่ได้มีทุกวันนะครับ เพราะว่าความสุขเนี่ยครับ ไม่ได้มีทุกวันนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็มีงาน ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับ แต่ถ้าเราทำงานทำหน้าที่ของเราให้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถได้พาน้องนะครับ มารีแลกซ์ พาน้องมาออกกำลังกาย หรือว่าพาน้องนะครับ มาเดินนะครับ ทำให้น้องมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะครับ ดูนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องบุญครองด้วยนะครับ ช่องพลายบุญครองนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพลายบุญครองด้วยนะครับ เอาบุญครอง ครอง <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ควาญตั้มก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ